ข้อที่ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการทำงาน ข้อใดคือประโยชน์ของการวางแผนการทำงานนะคะกอไก่ช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อน ขอไข่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้น คอควายช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างมีระเบียบแบบแผน งองูถูกทั้งข้อกอขอและคอนะคะนักศึกษามาดูประโยชน์ของการวางแผนในการทำงานนะคะ ประโยชน์ของการวางแผนในการทำงานนะคะ หนึ่ง ช่วยให้ในการทำงานเป็นไปอย่างมีระเบียบและแบบแผนนะคะ สอง ช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อน สาม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นนะคะ สี่ ช่วยลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างฝ่ายงานต่างๆนะคะ ห้า ช่วยลดความผิดผิดพลาด ในการบริหารจัดการประโยชน์ของการวางแผนนะคะ หก ช่วยกัน ช่วยทำให้ระบบตรวจสอบและการ ควบคุมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากดูประโยชน์ของการวางแผนในการทำงานแล้วนักศึกษาคิดว่าคำตอบข้อนี้คือข้อไหนคะ คำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูนะคะ